สนับสนุนโดย ไมบาซิน เม็ดอมซิงพลัส เม็ดอมมีประโยชน์ รสชาติใหม่ รสสตรอเบอรี่พลัส เบต้ากลูแคน
ความดีทำได้ทำเลย ทำเดี๋ยวนี้ทำทันที มีตัวอย่างให้เราเห็นทุกวันนะคะ และนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณประสิทธิ์มีอานุภาพ โชเฟอร์จิตอาสาค่ะ เป็นแท็กซี่ที่เห็นเงินผู้โดยสาร เก็บเงินผู้โดยสารได้ และในใจเขาคิดอย่างนี้อย่างเดียวเลยว่า อยากให้เขาได้เงินคืน และสวพเก้าหนึ่งต้องช่วยได้ มาติดตามกันค่ะเรื่องราวของคุณประสิทธิ์มีอานุภาพ อานุภาพของความดีมีจริงๆ ติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมดีเจอาร์ตี้จิปนุภูมิฉัตรมงคลนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่บ้านสวพอีกแล้วนะครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่มีความหมายด้วยนะครับ เป็นคืนวันวาเลนไทน์นะครับ เกิดเหตุการณ์นะครับ ผู้โดยสารเนี่ยลืมของบนรถแท็กซี่นะครับ เป็นเงินสดๆ โดยไม่มีเอกสารใดๆเลยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าพี่โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะครับเก็บได้ แล้วก็สิ่งแรกที่นึกถึงนี่นะครับผมก็คือการแจ้งมาที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ในวันนี้คลิปนี้นะครับเรามีนะพี่โชเฟอร์แท็กซี่จิตอาสา มีเจ้าของเงิน แล้วก็มีสักขีพยานอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ คุณสกลถาวรการนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ส่งมอบคืนกันเนาะนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับอยากให้ทุกคนมาฟังเรื่องราวกันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่พี่ประสิทธิ์นะฮะพี่โชเฟอร์แท็กซี่นะครับที่เก็บเงินได้เดี๋ยวให้พี่ประสิทธิ์เล่าเรื่องราวนิดนึงครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนครับ
ครับ คือเมื่อคืนผมรับผู้โดยสารจากพระรามแปดเพื่อเพื่อไปส่งโรงแรมแถวสังฮีแต่ก็ไปไม่ถูก
ครับ อืม
แกก็เลยลงระหว่างทาง
ครับ
แล้วผมจะเข้าบ้านพอดี
ครับ
ผมก็เลยวนรถกลับขึ้นปิ่นเกล้าแล้วก็ก่อนเข้าบ้านเป็นกิจวัตรต้องอัดแก๊สล้างรถ
อืม ครับ
พอดีผมหันไปอัดแก๊สก็เลยเจอทั้งที่ผมก็ไม่เห็นหรอกตอนแรก
ครับ ตอนนั้นเป็นเห็นเป็นอะไรครับ
เห็นเป็นอะไรที่มันทึบๆอยู่เบาะผู้โดยสาร
ไม่รู้ว่าเป็นเงินด้วย
ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจก็เลยเปิดดู
ครับ
ก็เห็นมันเป็นธนบัตร
ครับ
ก็เลยเก็บไว้แล้วผมก็คิดว่าผู้โดยสารต้องเดือดร้อนก็เลยโทรมานี่
อ่า โทรมาที่หนึ่งหกสี่สี่
ใช่แล้วเขาเจ้าหน้าที่ก็ให้ผมเข้ามา
ครับ
ผมก็จากจากตอนนั้นผมอัดแก๊สที่บางพลัดผมก็จากบางพลัดเขาก็ตรงมานี่เลยผมฟังรายการนี้ประจำ
ครับผม
ผมเป็นแฟน นาทิต
ครับ เอาล่ะทีนี้นะครับมาฟังเรื่องราวนะครับอีกมุมหนึ่งจากเจ้าของกันบ้างนะครับพี่นพดลนะฮะซึ่งจริงๆพี่นพดลก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยพี่นพดลครับเล่าเรื่องราวในคืนนั้นให้ฟังหน่อยครับเกิดอะไรขึ้น
ครับ เมื่อวานนี้ผมได้เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มางานเลี้ยงที่กรุงเทพ
ครับ
ก็ร้านก็อยู่แถวๆสะพานพระรามแปดนะครับแล้วก็ทานเลี้ยงอะไรกันเสร็จก็จะกลับที่พักนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เราจะไปที่พักที่หนึ่งชื่อว่าเวริเวอร์ไซด์เนี่ยนะครับปรากฏว่าเราก็เปิด
อืม ครับ
map ไปเราต่างคนก็ต่างไม่รู้จัก พี่ประสิทธิ์ก็บอกว่าผมก็ดู map ไม่ได้เพราะว่าสายตาพี่ก็ไม่ดี
อ๋อ
เราทำยังไงล่ะทีนี้พี่บอกงั้นงั้นเดี๋ยวต้องเรียกแท็กซี่คันใหม่
ครับ
อ่าผมก็ รีบลง
ก็เลยลงจากรถ
ด้วย ด้วยความรีบร้อนรีบร้อนนะครับก็
ครับ
มอบเงินให้พี่เข้าไปหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ไม่ได้เช็คอะไรเพราะว่ารีบ
ครับ อืม
พอไปถึงที่พักแล้วพอนั่งแท็กซี่คันแล้วไปถึงที่พักแล้วจะจ่ายเงินเนี่ย
ครับ
ก็ ค้นดูว่าเอ๊ะเงินอยู่ไหน นะครับปรากฏก็ไม่เจอ
ครับ อืม
คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราไปลืมตรงไหน
อ่า
ที่ร้าน ที่แท็กซี่หรือว่าที่ไหนหรือหล่นตกหล่นตรงไหนก็
ครับ
มีความทุกข์ใจ
ครับ
มีความทุกข์ใจแบบว่าเฮ้ยเงินก็จำนวนไม่น้อยนะครับจำนวนไม่น้อยอ่า
อืม
ก็หายไป
ครับ
ก็ไม่หลับนอนไม่หลับ
เงินตอนนั้นที่หายไปเนี่ยเงินสดๆเลยไม่มีเอกสารใดๆยืนยันตัวตนเลยนะฮะเป็นเงินตั้งๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่มีเอกสารไม่มีเลยฮะ
ไม่มีซองด้วยไม่มีไม่มีกระเป๋าด้วย
ไม่มีซองด้วย
เพราะว่าผมผมพับอยู่วางพับอยู่กับกระเป๋ากระเป๋า
เรา อ่า
อ๋อครับครับ
เงิน
เราจะนำเงินจำนวนนี้ไปทำอะไรครับผม
ควักขึ้นมา ใช่ จริงๆผมตั้งใจจะไปซื้อของแล้วก็ชำระค่าใช้จ่ายบางส่วนนะครับสำหรับสำหรับที่
ครับ
ครับ
มาทำธุระที่ที่กรุงเทพใช่
พอเรารู้ตัวว่าของหายเงินหายนะครับเราก็เฮ้ยร้อนใจไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็เห็นบอกว่าประสานงานกับทางเพื่อนใช่ไหมครับที่เขาก็มีเครือข่ายเหมือนกันสุดท้ายนี่เพื่อนก็แนะนำให้โทรมาที่สวพ
ใช่ ร้อย ครับ ใช่ฮะใช่ ใช่ หนึ่งใช่ครับหนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่ง
นะครับ
หนึ่งหกเอ่อหนึ่งหกสี่สี่นี่แหละครับท่านเจ้าที่ก็ให้
สี่
ก็รับแล้วก็ให้ให้สอบถามข้อมูลกับทางผมว่าเราก็เล่าให้เขาฟังว่าเหตุเหตุเกิดยังไง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มีการติดต่อมาว่าโอเคแล้ว คุณนพดลจะสะดวก
อืม
เมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะนัดห้าโมงเย็นเนี่ยนัดมามารับของอันนี้เริ่มรู้แล้วเอ้ยของเราเหลือดีใจ
ได้คืนแล้วแน่นอน
ครับได้คืนแล้วแน่นอนครับนี่ก็เป็นที่มา
นะครับ พอรู้ว่าเจ้าของรู้แล้วนะครับว่าอ่ะเรารู้ตัวเจ้าของแล้วเนี่ยทั้งทั้งที่ในในวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นชื่อว่าเจ้าของเป็นใครยังไงเนี่ยเราเราคือมันยากละใช่ไหมครับในการทำงานเรารู้สึกยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ กลัวเขาไม่ได้ตังค์คืน
ครับ
อืม
ก็เลยเอามาส่ง
ครับ
ครับก็คิด
ในคืนนั้นก็คือมาส่งให้เรา
คิดว่าสวพน่าจะช่วยได้
ครับผม และสุดท้ายก็
ก็ก็เป็นอย่างที่ผมคิด
นี่ <laughs> นะฮะเอาล่ะแล้วก็ถึงช่วงเวลาเนาะที่เราจะได้ส่งมอบเงินคืนกันจำนวนทั้งหมดกี่บาทนะครับ
น่าจะห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลุกขึ้นเนาะเพื่อที่จะทำพิธีการส่งมอบให้กันเลยนะครับผม
ห้าหมื่น ขออนุญาตที่ขอบคุณ
ครับ
ครับ
กับพี่ประสิทธิ์นะครับที่ขอบคุณในความดีขอบคุณในความซื่อสัตย์
ครับ
ที่มีอยู่ในจิตใจขอบคุณสวพเก้าหนึ่งนะครับที่เป็นสื่อกลางแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆครับ
ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตให้
ให้กันสดๆเลยครับผม
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องราวนี้ก็จบลงได้ด้วยดีนะครับ เงินที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครตอนนี้นะครับ เดินทางส่งถึงมือเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ด้วยพี่แท็กซี่หัวใจจิตอาสาท่านนี้ อยากให้เหตุการณ์แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครเก็บของได้ ถ้าใครทำของหายอย่าลืม นึกถึง หนึ่งหกสี่สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เวลาที่เราอยู่บนท้องถนนหนทางเราขับรถมืออยู่กับพวงมาลัยสายตาที่จับจ้องไปข้างหน้าแล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลามีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่เราพอจะช่วยได้และที่ช่วยได้เลยช่วยได้ทันทีช่วยได้เดี๋ยวนี้นั่นก็คือขับรถอย่างมีวินัยขับรถอย่างมีน้ำใจค่ะคุณประสิทธิ์มีอานุภาพทำให้เราเห็นแล้วนะคะว่าความดีทำได้ทุกเมื่อทำได้ทุกเวลาเก็บอะไรได้ส่งมาเลยค่ะสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่โทรฟรียินดีรับใช้เราพร้อมที่จะประสานงานเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายคนที่ได้เก็บของได้แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของได้ของคืนวันนี้มีตัวอย่างที่ดีและก็อยากจะให้ตัวอย่างนี้ได้จุดประกายให้คนในสังคมเรามาช่วยกันทำความดีกันต่อไปค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะนี่คือ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Traffic Pro กับโอป้าหาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ